สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ อู้ เปิดมาก็ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยไพ่เปิดมาแหมสามดาบเหมือนจะรู้สึกโอ้โหตกใจไพ่สามดาบ แต่แปลว่าอะไรแปลว่าพอสามดาบมันได้ตามด้วยเอสก็ดีนะคะ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าโอเคชีวิตเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความผิดหวังความเสียใจ แต่สุดท้ายที่สุดแล้วก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้นะตัวเองดีค่ะ มันเหมือนกับเรา หาทางออกชีวิตเจอนะคะ ดีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโอ้ไพ่ดี สำหรับชาวราศีพิจิกคะใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนว่าชีวิตฉันเนี่ยมัน ต้องเผชิญกับโอ้โหได้ The Temperance มาสองใบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันจะลงตัวด้วยดีนะ โอ้ได้ The Sun เข้ามาอีกนะคะ โอ้ดีงาม เอาว่าชาวราศีพิจิกคะ ชีวิตคุณนะคะ ถึงแม้คุณได้ The Tower เนี่ยขึ้นมามันก็ดีนะ เออ ทุกอย่างมันจะ ปรับเข้าสู่ภาวะสมดุลของชีวิตอะชาวราศีพิจิก ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะในชีวิตของคุณนะคะ เอาเป็นว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณได้ The Sun ปิดท้ายได้ดีงามทุกอย่างนะ นั่นแปลว่า อะไรก็ตามนะคะ ความเสียใจ ใครที่เคยทำให้คุณเสียใจ ใครที่ใครที่ทำให้คุณได้ผิดหวังเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสามารถหาทางออกให้กับชีวิตของคุณได้ คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ มีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้น ได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมากขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันดูโอ้โหแบบดีงามอะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเกิดขึ้นจากความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคด้วยนะตัวเอง นึกออกไหมคะ คือความสุขความสมหวังที่คุณอยากจะได้ สิ่งที่คุณอยากจะได้ มันต้องแลกมาด้วยความพยายาม พยายาม แล้วก็พยายามด้วยนะ <laughs> พยายามสามรอบ นึกออกไหมคะ คือเหมือนกับว่าชีวิตเราอะ เราต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตัวของเราเอง เราจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ก็ต่อเมื่อ เรามุ่งมั่นและตั้งใจทำ สมมติถ้าเป็นเรื่องงานมันก็เหมือนกับว่าคุณน่ะไม่ย่อท้อนะ เขาเรียกผ่านความล้มเหลว มานับครั้งไม่ถ้วน แต่คุณก็ยังพยายามที่จะแบบทำมันใหม่ เหมือนกับแบบล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก ล้มแล้วก็ลุกอ่ะ เข้าใจป่ะ เพราะว่าอะไร คุณต้องเข้าใจว่าคนเรามันเกิดมาไม่มีใครมันเก่งมาตั้งแต่เกิดถูกไหม ทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้เสมอ มันต้องมีครั้งแรกเสมอ ถูกไหมคะ คุณได้ได้ The Fool นี่คือครั้งแรก แล้วคุณต้องกล้าที่จะเสี่ยงด้วย คือกล้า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 เสี่ยงคือกล้าที่จะลงมือทำอะ นึกออกไหมคะ ถ้าใครก็ตามคือไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะ ถ้าคุณต้องลง ถ้าคุณได้แต่คิดได้แต่ฝันได้แต่วางแผน แต่คุณไม่ลงมือทำสักทีมันไม่มีทางรู้หรอกนะว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดเนี่ย สิ่งที่คุณวางแผนไว้มัน จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า หรือว่ามันจะล้มเหลว ไม่มีใครรู้ถูกไหมคะ จนกว่าแบบเราจะลงมือทำจริงๆ และแน่นอนว่าเมื่อเราลงมือทำจริง มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ย มันก็เหมือนกับเราแบบเออร่างแบบเอาไว้พอลงมือทำโดยที่แบบเราเองก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เราคิดเอาไว้มันจะได้อย่างที่เราคิดหรือเปล่า มันไม่รู้ มันก็เหมือนกับเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนถูกไหม พอเราไม่มีประสบการณ์แต่เรากล้าไง เรากล้าที่จะเสี่ยง เรากล้าที่จะลองไง ล้มแล้วก็ลุกอย่างที่บอกอะ สุดท้ายแล้ว เฮ้ย นี่แหละ มันจากไอ้ที่มันไม่มีประสบการณ์ไง แต่ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เออ แล้วก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่า เออ เริ่มเห็นแสงสว่างอะ นึกออกไหมคะ คือคนเราเวลามันล้มเขาถึงบอกไงว่า คนเราเนี่ยมันต้องแบบ ยิ่ง อะไร ยิ่งผิดพลาด ล้มเหลว เร็วยิ่งดี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราได้มีเวลาที่แบบปรับเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ตัวเองได้แบบ คือเขาเรียกอะไร ได้เยอะขึ้นอะ เหมือนกับคนที่เริ่มธุรกิจในชีวิตน้อยๆอะ อายุน้อยๆ อายุ เขาเรียกอะไร อายุ อายุน้อยร้อยล้านใช่ไหม เออ คนที่เริ่มทำธุรกิจแต่อายุน้อยๆเนี่ย เวลาที่คุณทำใช่ไหมคะ เวลาที่คุณผิดพลาด คุณก็ยังมีเวลาที่แบบ ให้คุณได้ลองผิดลองถูกตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ไม่ได้หมายว่าแก่แล้วทำไม่ได้นะ <laughs> มันก็ไม่ใช่นะ เพียงแต่เขามองว่าเปรียบเทียบไงว่าเวลาที่ คือคุณต้องเข้าใจนะ เด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันต่างกันด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่าประสบการณ์ชีวิตที่มันต่างกัน ได้เจอประสบการณ์นู่นนี่นั่นที่มันต่างกัน เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ย เวลาที่เขาผิดพลาดมาแล้ว แล้วเขาไม่ย่อท้อเนี่ย คุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นึกออกไหมคะ คุณยังสู้ ยังสู้ ยังสู้อยู่ พยายามปรับเปลี่ยน พยายามหาวิธีแบบ เออ ปรับไปปรับมา แล้วสุดท้ายคุณก็ประสบความสำเร็จไง นึกออกไหมคะ ในขณะที่บอกว่า ถ้าเราถ้าเป็นคนแก่แล้วก็เริ่มไม่ได้เหรอ คนแก่ก็เริ่มได้นะคะ แต่สิ่งที่มันเริ่มคือคนแก่ไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะคะเนี่ย คนแก่มันไม่เหมือนเด็กตรงนี้แหละค่ะ คนแก่ คน อย่าใช้คำว่าคนแก่เลย เอาว่าคนที่สูงวัยขึ้นมาเนี่ย อายุมากมากๆขึ้นมาเนี่ย คุณมีประสบการณ์ชีวิตที่มันมากกว่า มันก็จะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นไพ่ที่มันขึ้นมา มันจะได้ลักษณะเหมือนกับว่า หนึ่งคือ ถ้าคุณเริ่มต้นจากอายุน้อยๆเนี่ย โอกาสที่คุณจะผิดพลาดล้มเหลวมันก็จะมีสูง นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเริ่มต้นในอายุที่แบบเยอะขึ้น โอกาสที่คุณจะผิดพลาดมันจะต่ำลง มันแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประสบการณ์ที่ต่างกัน มุมมองคนเรามันก็ต่างกัน แนวความคิดมันก็จะต่างกัน ถูกไหมคะ นี่คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นคือถ้าสิ่งที่ไพ่เขาชี้ก็คือว่าชี้เขาก็ชี้มองที่ว่า เอ้ย เนี่ย คนที่คนแบบ เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าแก่หรือเด็กนะคะ แต่เขาก็บอกเพียงแค่ว่าอะไรก็ตามที่คุณไม่มีประสบการณ์เนี่ย โอกาสที่คุณจะล้มเหลวมันก็สูงอยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันถึงได้สามดาบมาไง คือแต่เวลาที่คุณได้สามดาบมันอยู่ที่ว่าคุณสามารถที่จะแบบฟันฝ่ามันได้หรือเปล่าล่ะไอ้ความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณยังยืนหยัดคุณสามารถลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่ แล้วคุณก็ทำวนอยู่เงี้ย คุณก็จะค่อยๆได้ความรู้มากขึ้นและสุดท้ายแล้วท้ายสุดก็คือแบบ มันอาจจะแบบเฮ้ย มันอาจจะแบบเกิดสิ่งที่มันคาดไม่ถึงก็ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น The The Tower เนี่ย The Tower มันก็มีข้อดีตรงที่ว่าหนึ่งคือ มันเป็นการทำลายความคิดของเราหรือทำลายในสิ่งที่หรือความเชื่อของเราก็ได้นะหรือทำลายอะไรก็ตามที่แบบมันมันไม่สมเหตุสมผลน่ะ แล้วมันก่อให้เกิดสิ่งที่แบบมันมีมันมีความเป็นเป็นไปได้หรือความสมเหตุผสมผลมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการได้ The Tower ไม่ใช่เรื่องที่แย่เสมอไปสำหรับชีวิตแต่ในกรณีของคุณเนี่ยชาวราศีพิจิกคือการได้ The Tower เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันทำให้เราได้มองเห็น โอกาสใหม่ๆในชีวิตต่างหากโอกาสที่เราจะได้ทำในสิ่งที่แบบ เออเหมือนกับแบบมันก็เหมือนกับว่าเราได้เห็นทางสว่างแล้วว่าทำยังไงอ่ะเราถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตขึ้นมาได้นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเราได้ไพ่เริ่มต้นที่ดีเราได้ไพ่ที่แบบได้ไพ่ที่แบบเราได้ทำแล้วมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอ่ะ นึกออกปะเพราะฉะนั้นคือชาวราศีพิจิกคะถ้าเกิดว่าคุณมีไอเดียที่คุณอยากจะทำอะไรอย่ากลัวความล้มเหลว นะคะคุณไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะต้องสำเร็จหรอกไม่จำเป็นนะคะแต่สิ่งที่คุณคาดหวังคือคุณทำไปแล้วคุณได้อะไรจากมันคุณได้เรียนรู้อะไรจากมันต่างหากคุณมีความสุขหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณได้ทำถ้าคุณรู้สึกมีความสุขคุณคุณสนุกอะเวลาที่เราทำงานอะไรก็ตามนะทำด้วยความรู้สึกมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันเนี่ย มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าการฝืนใจทำเยอะ นึกออกไหม <laughs> นึกออกไหมก็เราสนุกสนุกไงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราสนุกเราจะไม่เราจะไม่กังวลเลยว่ามันจะล้มเหลวหรือมันจะสำเร็จ สำเร็จก็คือดีไงแต่เหมือนกับว่าเราก็รู้สึกโอ้ล้มเหลวก็ไม่เป็นไรเราเพียงแต่ว่าเราแฮปปี้กับสิ่งที่เราได้ทำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตในช่วงนี้อยากจะบอกนะคะว่า มีความสุขทำไมถึงบอกว่ามีความสุขเพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่คุณไอเดียบรรเจิดมากคุณรู้สึกเหมือนคุณมี energy คุณรู้สึกเหมือนคุณแบบมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะเลยโดยที่คุณไม่กลัวเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดผลอะไรตามมานะซึ่งอันนี้แหละดิฉันถือว่าเป็นความสุขในชีวิตนะ เออความสุขที่เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะมันทำให้เราแบบ เออต่อให้มันผิดพลาดเราก็ยังมีความสุขที่ได้ทำมันและสุดท้ายเราก็ยังพยายามฟันฝ่าแล้วก็พยายามหาหนทางที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้มันก็เหมือนกับเป็นการ ท้าทายมันเป็นสิ่งท้าทายหนึ่งในชีวิตนะอุปสรรคคือความท้าทายคุณ อยากจะให้มองอย่างนั้นว่าอุปสรรคมันคือความท้าทายมันเป็นสิ่งที่เราต้องฟันฝ่ามันไปได้และเมื่อเราฟันฝ่าไปได้เราจะพบกับความสำเร็จแล้วตรงนั้นแหละเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่านั่นน่ะคือโคตรจะมีความสุขเลยที่เราสามารถแบบเหมือนคุณแบบฝ่าด่านไปได้อะโอ้โหฝ่าด่านเหมือนเล่นเกมอะเอ้ยสุดท้าย last boss ได้อะไรประมาณนั้นนะแล้วฉันชนะมันได้ฉันแฮปปี้ฉันมีความสุขเพราะฉะนั้นชีวิตในช่วงนี้ของชาวราศีพิจิกคือคือไม่ใช่ชีวิตที่แย่นะเป็นชีวิตที่มีความสุขที่ได้ทำในสิ่งตัวเองได้ทำนะคะ ก็ ดีค่ะทำต่อไปนะคะ ชีวิตคือความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นจากตัวเรานี่แหละ นะ คือบางคนเนี่ยมีหลายๆคนที่แบบว่าเอ้ยมองโลกในแง่ร้ายอะแต่ชาวราศีพิจิกไม่นะมองโลกในแง่ดีด้วย <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยเออมันเหมือนกับว่า ก็ฉันอยากจะทำอะไรก็ทำนะจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกับอายุอย่างที่บอกไปตั้งต้นนะมันไม่จำเป็นนะว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อะคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำไป คุณไม่ต้องไปคาดหวังว่าโอ้มันจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้ไงคือไม่ฝันเลยอะในสังเกตอันนี้ไม่มีอะไรที่บอกว่าฝันเลยนะคะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำมากกว่าแล้วคุณรู้สึกมีความสุขและ happy กับมันนะคะก็ดีค่ะถือว่าเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเออเปิดไพ่มาแล้วเออก็ดีนะมีคนที่คิดแบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยแล้วก็มีแบบมี passion อะเออรู้สึกเหมือนกับแบบ เขาเรียกอะไรมีความกระตือรือร้นกับชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้ตัวเองแบบ happy ได้ไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรคือมีความสุขได้ในทุกสภาวะการไม่ว่าจะสำเร็จหรือจะล้มเหลวจะผิดพลาดหรือจะจะสมหวังหรือไม่สมหวังคือ ก็คือทำได้อะเออดีนะคะ ดี <laughs> ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ